และตำรวจก็กวาดล้างยาเสพติดต่อเนื่องนะครับล่าสุดตำรวจตชดรับแจ้งบอกว่ามีแก๊งค้ายาเอายากระจายให้กับวัยรุ่นในชุมชนพอไปดักซุ่มเจอกระบะต้องสงสัยเรียกตรวจปั๊บโอ้โหอาการมันออกเลยคุณผู้ชมวิ่งหนีแล้วเขาเรียกว่าวิ่งไล่กันแบบสับนี่เท้าแตกเลย เรียบร้อยฮะโดนตะครุบได้ตรงบริเวณร่องน้ำพอดีจุดเกิดเหตุตรงนี้ก็คือบริเวณป่าสวนสัก ตำบลแม่นาเรืออำเภอเมืองจังหวัดพะเยาคืออย่างที่บอกเลยตชดเนี่ยเขาสืบทราบมาจากสายลับมีการลักลอบค้ายาพอไปตรวจสอบตรงบริเวณป่าสวนสักเนี่ย เจอกระบะคันนี้จอดอยู่เลยขอเรียกตรวจคือจริงๆก็ไม่มีอะไรนะฮะเพราะท้ายกระบะเนี่ยมีแต่อุปกรณ์การเกษตรแต่พอคนขับเห็นตำรวจปั๊บนี่มันโกยแนบเลยก็เลยเนี่ยฮะไล่จับกันกลางป่าเลยจับได้คือนายเกรียงไกรขออนุญาตสงวนนามสกุลนะครับจับได้ตอนที่มันวิ่งเตลิดแล้วตกลงไปในร่องน้ำ
พยายาม ด้านพ้นไปไหน
ชุดการข่าวร้อยตรสามหกสามกำลังเข้าทำการจับกุมผู้ต้องหายาเสพติดครับ นำโดยผบร้อยและรองผบร้อย
เชื่อหรือยังว่าสับเท้าแตกเลย
กำลังยก
ค่ะ
ไม่รู้ด้วยว่าข้างหน้าเป็นร่องน้ำพุ่งพรวดเข้าไป
ขึ้นจาก คูน้ำครับ
เจ็บฮะแล้วเจอยาบ้า สองพัน เม็ดขยายผลต่อจากเกรียงไกรไปสู่ธนกฤษ
ยกด้วยความยากลำบาก
รู้จักกัน วิ่งหลบหนีเหมือนกันจับได้เหมือนกันธนกฤษเนี่ยมียาบ้าติดตัวอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เม็ดก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาทั้งคู่นะฮะ
ค่ะ อืม
เรียบร้อยนี่
ส่วนใหญ่เวลาจับยาเสพติดนะคะเขาก็จะขยายผลต่อว่าต้นทางต้นตอไปสั่งไปซื้อไปขนมาจากไหนที่ระยองก็เช่นเดียวกันขยายผลไปเรื่อยๆจับได้สี่คนมีคนนึงถูกจับคาชุดนอนชินจังตอนกลางคืนเลยเอารายแรกก่อนนะคะที่เจ้าหน้าที่ไปจับได้ไปจับคนที่ชื่อมนตรีได้มนตรีก็ซัดทอดมาว่าผมเอายาเสพติดมาจากกิติที่บ้านเจ้าหน้าที่เลยขับรถไปที่บ้านกิตินะคะในจังหวัดระยองชุดปฏิบัติการพิเศษทุ่งควายกินลงรถเข้าไปจับกิติถึงในบ้านค่ะ
อืม
หน้าบ้านมีคนเฝ้าอยู่วะ
ไอ้ติอยู่ไหน ไอ้ติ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  ของอยู่ไหน ไม่มีครับ เฮ้ยแล้วมึงเตะป่ะ เตะอยู่
บ้านของนายกิติอยู่ที่หมู่สองตำบลทุ่งควายกินอำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะยังงงอยู่เลยว่าเจ้าหน้าที่มากันเต็มไปหมดเลยเจ้าหน้าที่ก็ให้ตรวจค้นทันทีเอ่อเจ้าหน้าที่ให้กิติเนี่ยพาเข้าบ้านค่ะดูซิว่าซ่อนยาเสพติดเอาไว้ตรงไหนจริงๆซ่อนเอาไว้หลายจุดเหมือนกันนะคะแล้วไปเจอยาเสพติดถูกแบ่งใส่ในซองเล็กๆๆๆๆๆเอาไว้จำนวนมากเจ้าหน้าที่เขารื้อค้นหมดเลยค่ะแอบอยู่ในเหมือนกล่องพลาสติกเล็กๆสีเทาๆอ่ะ
ครับ
แล้วก็วางแอบเอาไว้อีกทีนึงเหมือนอยู่ที่ฝาบ้างที่ช่องแอร์บ้างในหลืบลิ้นชักบ้างทีนี้ในระหว่างตรวจค้นของกลางที่บ้านของกิติมีโทรศัพท์เข้ามาหากิติค่ะนางสาวเล็กบอกว่าทำอะไรอยู่กิติก็เลิกลักเลิกลักเลยเล็กก็ถามทำไมเสียงแปลกๆกิติบอกทำสวนมังคุดอยู่ทำสวนมังคุดอยู่เล็กบอกเออเออรอก่อนนะเดี๋ยวจะเข้าไปเอาของ
อา
ฟังเสียงค่ะ
อยู่บ้าน เก็บมังคุดอะ เก็บมังคุดเลย ฝนตกเลยเนี่ย
โอ้โหหนูมาเดี๋ยวหนูถึงหนองไฟแล้วให้หนูวิ่งไปนู่นแล้วล่ะ
อ่า
อ่าโอเคโอเค
อ้อ นี่เพื่อนที่ดีมันต้องแบบนี้
บอกเก็บมังคุดอยู่เอาละนางสาวเล็กก็เข้ามาเอายาเสพติดค่ะยาเสพติดนะไม่ใช่มังคุดที่โตมาสั่งคือยาเสพติดนะไม่ใช่มังคุดเล็กไม่รู้เลยค่ะว่ากิติโดนจับแล้วขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้านกำลังจะเดินเข้าไปค่ะเพื่อไปเอายาเสพติดแต่เจอเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปจับ
ครับ
หรือว่ามันเป็นศัพท์ที่เขาเรียกกันมังคุดมังคุดเพราะว่าของกลางที่เจอมันเป็นซองเล็กๆๆๆเหมือนถูกแบ่งขายเอาไว้แล้วเออเราก็ไม่รู้นะคะเจ้าหน้าที่เขาก็เลยตรวจสอบแล้วก็จับกุมหลังจากนั้นขยายผลต่อค่ะไปจับอีกรายหนึ่งทีนี้
อ๋อ ครับ อา
เจ้าหน้าที่เขามีสายสืบเขาก็ขยายผลต่อทันทีนะคะบอกว่าเนี่ย รถมอเตอร์ไซค์น้ำมันหมด ให้คมสอนขับรถเอาของมาให้แล้วก็ฝากซื้อน้ำมันมาด้วยเอามาเติมมอเตอร์ไซค์จอดรออยู่นะสักพักหนึ่งมีรถคันหนึ่งขับเข้ามาแล้วผู้ค้ายาอีกรายหนึ่งค่ะลงมาจากรถมาเติมน้ำมันให้มอเตอร์ไซค์รายนี้ใส่ชุดนอนชินจังลงมาเลยเจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่ม
มันหมด
เก็บแจก่อนเก็บแจก่อน แจรถมา ถุงไปดู
ฮัลโหลเพื่อน ครับ ไม่ครับ
จับคมสอนได้ใส่ชุดนอนชินจังอยู่เลยชุดนอนพอดีตัวพอดีตัวนะคะหลังจากนั้นตรวจค้นภายในรถเจอยาบ้าห้าสิบเจ็ดเม็ดไอซ์อีกสามสิบกรัมอยู่ตรงบริเวณกระปุกเกียร์เอาตัวทั้งสี่คนที่ขยายจับกุมได้ตั้งแต่ที่บ้านที่บอกทำสวนมังคุดน่ะยันที่สวนยางพาราตอนกลางคืนเอาไปบันทึกจับกุมนำตัวส่งสภ.แกลงจังหวัดระยองดำเนินคดีต่อทางกฎหมายทันทีค่ะ
คิดว่าเจอมังคุด
มังคุดคัด อันนี้เจ้าหน้าที่เขาคัดมาแล้วว่าเคสเหล่านี้ขยายผลต่อของกลางมีทั้งหมดนะคะทั้งตัวเคสแรกแล้วก็เคสที่เคสที่สอง
มังคุดคัดมาเป็นเม็ดๆเลย อืม อืม โอ้ยแต่อันเนี้ยยุ่งยาก มันต้องตามค่อยๆตามทีละคนทีละคนใช่ไหมนี่
อ่าก็ค่อยๆขยายผล
มา